อ่ะล่าสุดพี่มิวไปต่างประเทศมาเป็นออฟ
ใช่ครับไป มองบลอง
มองบลง
ไปมิลานมาครับผมก็ช่วงกำลังเข้าฤดูร้อนเลย
เออ
ค่ะ
อากาศก็ใกล้เคียงเมืองไทยมากๆร้อนร้อนฉ่ำเลย
ร้อนร้อนฉ่า
เออ
ก็คือแต่ละคนจะกระแลเปียกกันทั่วนะ
อันนี้คือไปมันเป็นงานแฟชั่นหรืออะไรยังไงคะพี่มิวคะ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆตัวเปิดครับผมของมิลานแฟชั่นวีคครับ
อืม
ของมองบลองรอบนี้ก็จะจัดเป็น Presentation รวมทั้งมีเป็น First เขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกที่มีแฟชั่นโชว์ด้วยของมองบลอง
เออ
ก็เป็นการแบบคือด้วยมองบลองเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีทั้งเครื่องหนัง แล้วก็มีหลักๆเป็นปากกา
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเริ่มมาทำเป็นตัวเครื่องแต่งกายแล้ว ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูครับผมธีมของปีนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง journey ก็คือเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
เขาก็เลยนำเราไปสู่ setting ที่ดูเป็นการเดินทางด้าน physical ก็คือรถไฟเลย
อืม
setting ในการถ่ายทำต่างๆ ก็จะเป็นรถไฟครับผม แล้วก็มีการ collab กับ Wes Anderson เหมือนปีที่แล้ว คือปีที่แล้วเนี่ยผมไป LA มา ก็เป็นการ collab กับ Wes Anderson ครั้งแรก แล้วรอบนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เขามาถ่ายทำเป็นคนคุม Art Direction เรื่อง setting ต่างๆ แล้วก็เรื่องการถ่ายทำตัวคลิปวิดีโอในการโปรโมทด้วยครับ
เออแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนมิวบินไปทำงานต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
ใช่
ความ global นี้
เออ
จีนก็ก่อนหน้าที่จะไปมิลาน วันเดียวครับเพิ่งกลับมาจากจีนก็ไป
อ่ะ
fansign ที่เซินเจิ้นกับเซี่ยงไฮ้มาครับสองเมืองเลย แล้วก็กลับมาถึงตอนกลางคืน แล้วอีกวันหนึ่งก็ไปมิลานต่อเลยครับ
เป็น fansign เป็นไงบ้าง
fansign สนุกมากแฟนๆจีนก็คือให้การต้อนรับที่ดีมากๆครับ แล้วก็ทุกคนน่ารักมากๆเลย ก็หวังว่าจะได้กลับไปอีกเร็วๆนี้ครับ
ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิมไหมคะมิว
หนาแน่นอยู่หนาแน่นอยู่ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก่อนหน้า fansign จีนก็ไปWorld Expo ที่โอซาก้ามาด้วยครับ ก็ไปเยี่ยมชม pavilion ไทยมา
เออ
ปีนี้งาน
คืองานต่างประเทศรัวๆเลย
ต่างประเทศรัวๆมีเวลาทำเพลงใหม่หรอ
ใช่ก็เดือนนี้ก็ไปมาสาม นี่ก็ปล่อยแล้วเพิ่งปล่อยซิงเกิลเมื่อคืน
เออ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวทุ่มหนึ่งเนี่ยครับกำลังจะปล่อย MV ครับผมก็ฝากติดตามด้วยชื่อซิงเกิลชื่อ
นี่แหละ
Lucky of You ครับ Lucky to Have You ก็
อืม
อ่า
คือเป็นเพลงที่ถูกเคยใช้ในงานโชว์มาแล้วประมาณ 5 ปีที่แล้วแต่เป็นภาษาไทย
เออ
ทีนี้เรามา rearrange ใหม่มา master ใหม่เพื่อได้เป็นเวอร์ชันอังกฤษ แล้วก็ทำดนตรีใหม่หมดเลยครับผม
แล้วจะใช้ในงานแต่งเราด้วยไหมคะมิว
ว้า
เป็นอีกหนึ่งอันที่เกิดการ discuss ขึ้นเมื่อคืนคือ
เออ อันนี้คือสาเหตุที่โดนถีบตกเตียงหรือเปล่า
ไม่
เป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> ก็คือเพลงนี้แต่งให้ใคร
discuss อะไรกันเมื่อคืน
discuss ว่าไง
แบบเพลง นี้แต่งให้ใครอ่ะ
เอออ๋อเหรอ
อ้าว
เพลงนี้แต่งให้ใครแต่งให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
มีความ
อ๋อ
หึงหวงเกิดขึ้นบนเตียง
คือมันเป็นเพลงรักไง
เออ
อ๋อ
เราก็อยากให้แต่งให้เขา
เออ
นี่ก็เลยบอกว่าก็แต่งให้ทั้งแฟนคลับและแฟนคลับแหละครับ
เออ
แต่ว่าเขาก็แอบระแวงแบบมีเช็คกับเราก่อนว่าสรุปว่าเพลงนี้มันมาจากเรื่องเก่าหรือเรื่องคนปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เรื่องใหม่เออ
ต้องแบบ ปัจจุบันแน่นอน
อุ้ย
เออ
รักเดียวใจเดียว
เออแล้วพอรอบนี้มัน re-arrange เป็น
เป็นสากลครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าชอบมากๆก็คือตั้งแต่คือเราก็แอบคิดแหละว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะ ต้องบอกว่าทำไปทั้งสองเวอร์ชันนะครับของไทยก็อัดเรียบร้อยแล้วแต่เราเลือกว่าเราจะปล่อยอันไหนเป็นตัวหลักดีก็รู้สึกว่าเหมือนเนื้อสากลเนี่ยค่อนข้างเข้ากับดนตรีมากกว่าก็เลยคิดว่าให้สากลเป็น
อืม
main
เออ
แล้วเดี๋ยวตัวไทยเนี่ยก็จะปล่อยตามมาแน่นอนครับ
เนื้อสากลนี่มีแฟนคลับเข้าไปหรือยัง
มีแฟนคลับเข้าไปหรือเปล่าครับ
เออมีแฟนคลับ
เออ
อยู่ในนั้นหรือเปล่า
คือแฟนคลับอะ แฟนคลับบอกว่า
เออ
ทำไมใน MV ถึงไม่ใส่ว่า
โอ้
ชื่อเขาใน
โอ้
MV ไปเลย
อันนี้คือ request
เออ
request
แล้วทำไปหรือยัง
นี่ก็เลยบอกอันไม่รอเพลงแต่งงานหรออะไร
เออ
เออ
ครับผม
คือเดี๋ยวมันจะมีสิ่งมีออกมาอีก
ก็ต้องบอกว่าไอตัว Lucky to Have You เนี่ยเป็นซิงเกิลเปิดของอัลบั้มใหม่แล้วกันครับก็คิดว่าน่าจะทำเต็มทั้ง10เอาทั้ง10เพลงนั่นแหละค่อยๆทยอยออกมาครับ
อ่ะพี่มิวถามเรื่องสุขภาพตาเราหน่อย เออ
ใช่คือไม่เคยคิดเลยอะว่าเราจะอยู่ในจุดที่เหมือน คือผม เหมือนเช็คงานในมือถือนี่แหละครับผมเช็คคลิปตอนนั้นน่าจะเป็นคลิปของช่อง
ค่ะ
Sunny Side Up ที่ไป
อ่า
เที่ยวที่โอซาก้ามา ก็นั่งเช็คอยู่เปิดไปประมาณ 2-3 วิตาดับไปข้างหนึ่ง
คือมันมืดไปเลย
มันเกิด
มันมืดไปเลยครับคือแบบแค่คลิปธรรมดาทั่วไปเลยนะครับอยู่ก็บึ๊บแล้วก็แบบตามองไม่เห็นข้างหนึ่งอะแล้วตอน5
เออ
ทุ่มคือหมอเฉพาะทางก็กลับบ้านไปแล้วจะไปยังไงดีอะไรเงี้ยตอนก็ตกใจมากก็พยายามแบบ
เออเออ
ก็ตั้งสตินิดนึง
อืม
หลับตาประมาณแบบ15 นาทีก็แล้วยังไม่หายสักทีครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆมองเห็นขึ้นเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีฝ้าดำๆอยู่
โอ้ เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจทำอะไรไม่ได้งั้นนอนก่อนแล้วกัน
มัน
เออ
แล้วตอนเช้าก็รีบไปหาหมอเลยครับ
มี ทรายบอกเหตุมาก่อนนะก่อนที่มันจะเกิดอาการนั้นขึ้นมา
อืม
นี่ไม่คือไม่มีอะไรเลยครับอยู่ๆมันก็บึ้บไปเอง
เราใช้สายตาหนักยังไงหรือปกติเราแบบอืม
คิดว่าด้วยครับก็คือต้องเหมือนใน MV เนี่ยคือถ้ามานั่งย้อนดูอะ MV มันจะมีหนึ่งซีนที่ใช้โปรเจคเตอร์ในการยิงเข้ามาเป็น silhouette
อืม เขา อ่า
แล้วมันอาจจะแบบยิงเข้าตาเรานานมากๆเกินไปเลยครับ
เออ แล้วคุณหมอวินิจฉัยยังไงคะตอนที่เราไปหา
ก็เป็นไปได้ ก็คุณหมอก็ test หลายๆแบบเลยครับก็ไปดูว่ากระจกตาอะไรเป็นยังไงบ้างสุดท้ายคุณหมอเขาก็เจอว่าไอ้ตัวรูรับแสงของเราอักเสบก็คือแปลว่าเหมือนได้รับแสงมากเกินไป
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็เลยต้องใส่แว่นตาแบบเหมือนแว่นตากรองแสง
ตลอด กองแสงไว้ตลอดเลย
ใช่ใช่คือถ้ามีเนี่ยแค่มีแสงจ้าๆก็มองไม่ได้
คือคุณหมอบอกไหมครับว่ามันจะโอกาสฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องป้องกันไว้อย่างนี้ตลอด
เขาบอกว่าป้องกันไว้ก็ดีครับแต่ว่าถ้าจะกลับมาฟื้นฟูดีๆน่าจะ3 ถึง 6 เดือนเลยครับ ก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ตอนนั้นที่มันแบบดับไปข้างหนึ่งเลยอะวินาทีแรกเราคิดอะไรอยู่พี่มิวแบบเฮ้ย
แวบแรก
ในใจก็แบบอุ๊ย แย่ตาจะบอดไหมเนี่ยจริงๆมันไปถึงขั้นนั้นเลยนะเพราะตกใจจริงมันมืดไปเลยอ่ะ
เออ
เราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนตอนก็ตกใจเหมือนกัน
เออ เออแล้วคุณแดนเขาว่าไงฮะ
ก็คุณแฟนอาบน้ำอยู่ตอนนั้น
เออ
นี่ก็เลย search ChatGPT
เออ
เศร้ากว่าเดิมอีก
ทำไมอ่ะ
ระวังมีปัญหาตาบอด
แชทบอกว่า
เออโห
โอ้โห ฟุ้งไปเลย
ไม่มองใจอะไรเลย
เออ
เลิกเลยเลยเลยเลิกเลย
เออแล้วเขาให้กำลังใจเราไหมหรือว่าเขาแบบบอกเรายังไงบ้างให้คำแนะนำ
ก็คือความจริงเขาก็อยากจะพาไปหาหมอแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็หมอเฉพาะทางไม่อยู่แล้วอะเหมือนไปก็ไป
อืม
เจอหมอฉุกเฉิน
อืม
ก็หมอฉุกเฉินก็ไม่น่าจะวินิจฉัยอะไรละเอียดได้
อืมอืม
ก็เลยรอตอนเช้าตื่นมาก็รีบไปเลย
อย่างนี้มันก็ต้องเป็นอุปสรรคกับการทำงานไหมพี่มิวว่าเราโดนแสงเยอะมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ตอนนี้ก็อาจจะขอความรบกวนแบบถ้าสมมติว่าถ้ามันมีแสงมากๆจริงๆอ่ะผมอาจจะต้องใส่แว่นกรองแสงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีแสงไฟส่องอะไรมากก็จะถอดแว่นได้
เออ
อย่างแฟลตนี้หลีกเลี่ยงไปได้เลย
อืม
ใช่ใช่ครับแฟลชก็คือถ้าต้องแฟลชจริงๆผมต้องเบี่ยงสายตาไปทางอื่นที่ไม่โดนแฟลชแล้ว
อ๋อ
ต้องมองไปที่จุดอื่นใช่ไหม
ใช่ คือปัจจุบันแค่ผมถอดแว่นแล้วก็เล่นมือถือก็คือเวียนหัวแล้วฝ้าดำๆขึ้นแล้วก็เลยแบบเลยต้องใส่แว่น
อ่า
จะว่าอาการมันก็ยังกลับมาเรื่อยๆถ้าสมมติเราโดนแสงหนัก
ใช่ใช่ก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกัน
ซึ่งหลังจากนี้อ่ะก็ต้องดูแลดีๆมันจะได้ไม่กระทบต่อเนื่อง
ใช่ ใช่อันนี้ฝากถึงทุกคนเลยเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทุกๆคนก็คือคิดว่าก็น่าจะใช้สายตาเยอะในการจ้องมือถือหรือว่าแสงจากมือถืออะไร ก็ระวังระวังตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย